าษณ์ก่อน เขาให้กี่บาทเขามาถือเขาให้เท่าไหร่ อ๋อมาด้วยใจใช่ไหมคะมาด้วยใจอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ อ๋ออยู่ห้วยทรายวันนี้มาทำอะไรคะ
เอาหลานมาส่ง
อ๋อเอาหลานมาส่งค่ะ หลานอยู่นี่เหรอคะ อ๋อหลานเขาโรงเรียนที่นี่โรงเรียนนี้เขาดีเนาะเนาะอบอุ่นอาจารย์สอนดีนะคะก็ จริงๆแล้วอยากจะขนมาเยอะมาก แต่ว่าเวลามีน้อยนิดเท่านั้นค่ะแต่ยังไม่หมดความสนุกเพียงเท่านี้นะคะและยังมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่พกพามาด้วยนะคะ
พามาได้ด้วยเหรอเนี่ย
นาย อ้าว อย่าพูดดิ
ขอทางหน่อยนะครับ
โอเคยังเรายังไม่ได้เชิญเลยโอเคมาเชิญเลยค่ะอ๋อเขาจะมาไล่เราแล้ว
เออก็แบบ
เหรอ
มาแทนที่ไง
โอเค
ร้องมาเยอะแล้วให้พักบ้าง
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณขอบคุณครับ
ป้าเมื่อกี้นี่โอ้โหสุดๆเลยนะครับ
น่ารักน่ารักมาด้วยใจด้วย
อยากเห็นหน้าหลานอยากเห็นหน้าหลานมาก
คนไหนเป็นหลานคุณป้าเมื่อกี้คะ เงียบบอกว่าไม่กล้า
ไม่กล้ารัก เอาล้อ
ว่า เขาโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยว
โอเค
ขอบคุณนะคะไบร์ทมารับ
ครับผม